สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ครับ สวัสดีพี่น้องชาวพุทธที่รักยิ่งครับโดยเฉพาะพี่น้องในต่างประเทศนะครับเรามีสมาชิกอยู่ทั่วโลกวันนี้ชมรมพิทักษ์พุทธศาสนาลงพื้นที่บ้านอะไรครับคุณพ่อครับ
บ้านหนองบัวแก้วครับ
หนองบัวแก้วอำเภอ
พยัคฆภูมิพิสัยครับ
จังหวัดมหา
มหาสารคาม
ครับ เราได้รับการร้องเรียนนะฮะให้เข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของวัดวาอารามที่ถูกดำเนินคดีครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สองนะท่านอดีตท่านอดีตกำนัน
ครั้งที่สองครับ ครับผม
ท่านอดีตกำนันนะครับครั้งแรกก็ถูกดำเนินคดี ในเรื่องข้อหาอะไรฮะ
ข้อหาบุกรุก
บุกรุก ที่สาธารณประโยชน์
สาธารณประโยชน์
ถูกดำเนินคดี โดนปรับไปเท่าไหร่ฮะ
เจ็ดพันบาทครับ
เจ็ดพัน บาทเป็นเงินบริสุทธิ์จากชาวบ้านจากผู้นำในในขณะนั้นนะฮะ
ครับ
ซึ่งคุณพ่อเองเคยอดีตก็คือเป็นกำนัน
เป็นกำนันครับ
ถูกอบต.ดำเนินคดีข้อหาบุกรุกเสียค่าปรับ เจ็ดพัน
เจ็ดพันบาท
หลังจากนั้นมาไม่นาน มีการดำเนินคดีกับพระ
กับพระครั้งที่สอง
ครับถูกปรับไปอีก
ปรับปรับไปอีก
เท่าไหร่ฮะ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
ครับ
ไม่ใช่บอกหวยนะฮะ แต่เป็นการบอกเงินค่าปรับ
<laughs> ครับ
ครับทุกวันนี้หลวงพ่อยังยิ้มได้นะหลังจาก ก็เป็นเรื่อง
ยิ้มได้ครับ
ไม่ก็งงอยู่ว่าทำไมเจ้าหน้าที่รัฐหาเงินอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
ครับ
ครับ เป็นเรื่องที่พวกเราเองชาวพุทธไม่สบายใจนะครับเนื่องจากหน่วยงานของรัฐเองเราก็เข้าใจว่าเป็นข้าราชบริพารเนาะ เป็นข้าพระบาท ด้วยเหตุผลกลใดอะไรไม่รู้ที่จะต้องมาดำเนินคดีเกี่ยวกับ ข้อหาบุกรุกในที่หลวงซึ่งวัดวาอารามเองเข้ามาสร้างพอสร้างเสร็จทุกอย่างตกเป็นสมบัติของแผ่นดินไหมฮะ
ครับ
ตกเป็นสมบัติของแผ่นดิน ฉะนั้นแล้วผมว่าประเด็นในลักษณะนี้ บ้านเราเป็นเมืองพุทธมีคนพุทธอยู่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในลักษณะนี้ แทบผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีแต่มันมีมาแล้ว
ครับ
และที่สำคัญถูกดำเนินคดีมาแล้วสองครั้ง
สองครั้งครับ
เจ็ดพัน และ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท
ครับ
รวมไปก็ หมื่นสี่พัน กว่าๆเนาะ
หมื่นสี่กว่าครับ <laughs>
เป็นเรื่องที่ตลกนะครับแต่นี่คือเป็นเรื่องจริงฉะนั้นแล้ววันนี้การทำหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐเองโดยเฉพาะ อบต.เทศบาลหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ การดำเนินการหรือการปฏิบัติหน้าที่เข้าใจว่าเป็นหน้าที่โดยชอบนะฮะแต่ว่าเรื่องบางอย่างก็ต้องใช้หลักรัฐศาสตร์ ผมเองเคยช่วยวัดวาหลายครั้งนะครับทั่วประเทศที่ที่เราลงพื้นที่ วัดวาถูกดำเนินคดีสุดท้ายท้ายสุดไปที่ศาลฎีกาศาลฎีกามีคำสั่งให้รื้อถอนนะครับแล้วก็ให้ทุบวัด สุดท้ายต้องกลับมาที่หลักรัฐศาสตร์ ก็คือไกล่เกลี่ยโดยผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ฉะนั้นแล้วการการทำหน้าที่หรือการเขาเรียกว่าการบังคับใช้กฎหมายบางเรื่องจะต้องนึกถึงหลักรัฐศาสตร์ให้มากนะครับเพราะว่า
ครับ
มันเป็นเขาเรียกว่า การหยิบกฎหมายล้วนๆมาใช้มันไม่ได้เป็นเขาเรียกว่ามันไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ วันนี้ทางชมรมพิทักษ์พระพุทธศาสนาร่วมกับคุณหมอแอดดี้ลูซี่ เฮลรี่เนาะเราได้ลงมา ที่จังหวัดสารคามแล้วเราลงมาดูแลญาติธรรมผู้ป่วยด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นกุศลสองบวกนะครับ ส่วนในเรื่องในการดำเนินคดีนั้น เราเองก็จะเข้ามาช่วย ในเรื่องของให้คำแนะนำนะครับแล้วก็เข้ามาพูดคุยกับพี่น้องซึ่งเป็นชาวพุทธร่วมกัน ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะฮะ เราจะร่วมกันรักษาพระศาสนาโดยหลากหลายวิธีที่เราจะร่วมกันทำนะครับที่สำคัญที่สุดคือเราจะส่งต่อมรดกนี้ ให้ลูกให้หลานเราสืบไปนะฮะอยากให้ท่านอดีตท่านกำนันได้คุยกับพี่น้องชาวพุทธทั่วประเทศนิดนึงนะครับ
ครับพี่น้องครับที่ท่านดรมาวันนี้ มา เยี่ยมสถานที่ที่เคยดำเนินคดีมาที่เป็นสำนักสงฆ์บุญนิมิตร นะครับสองครั้ง ก็รู้สึกว่า ดีอกดีใจถ้าท่านเห็นท่านที่มาเยี่ยมนะครับทางวัด
ครับมีกำลังใจมากขึ้น
มีกำลังใจมากขึ้น
ครับ
นะครับชาวบ้านก็มาเยอะ
ครับ
<laughs> นะครับ
กลับไปแล้วบางส่วน
กลับไปแล้วบางส่วน
ครับ
นะครับว่าได้ยินข่าวว่าจะมาก็มาดีใจแล้วก็มาต้อนรับ
ครับ
นะครับ แล้วก็ท่าน ได้เยี่ยมชมหรือได้สำรวจป่า นะครับ ก็มีทั้งหมดมีทั้งหมด
มีทั้งหมดกี่ไร่นะฮะ
หนึ่งร้อยเจ็ดไร่
หนึ่งร้อยเจ็ดไร่สามงานนะครับที่สาธารณประโยชน์หนองเขียสูดนะครับ
ครับ วัตถุประสงค์ของสาธารณประโยชน์ก็คือให้ประเภทพลเมืองใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ใช้ประโยชน์ร่วมกันครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการเข้ามาอยู่ของพระสงฆ์ ไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่า
ไม่มีครับไม่มีมีแต่ปลูกปลูกเพิ่ม
ครับ มีแต่ปลูกเพิ่ม และรักษา
รักษาครับ
ครับ อยากให้หมอเอ็ดดี้ได้คุยกับพี่น้องนิดนึงว่าเฮลรี่วันนี้ได้ลงพื้นที่
ครับ
บำบัดดูแล
ได้ครับ
ผู้ป่วยอย่างไรครับ
ครับก็เบื้องต้นเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้มีการเดินสำรวจป่านะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากที่วันนี้ท่านศาสตราจารย์ดรดุษฎีวัฒน์แก้วอินทร์นะครับท่านก็เป็นสะพานบุญเพื่อมาตั้งใจปกป้องพิทักษ์นะครับพุทธศาสนาโดยเฉพาะสถานที่นะฮะที่วันนี้นะครับเราชาวพุทธแล้วก็ชาวไทยทั่วโลกแล้วก็ถึงต่างแดนด้วยนะฝากไปถึงทางอเมริกาด้วยนะครับหลายๆท่านก็ติดตามชมรมอยู่ตอนนี้ก็เป็นความโชคดีจากทางเฮลลี่เมืองไทยนะครับวันนี้ที่ได้เดินทางมากับคณะท่านศาสตราจารย์ดรดุษฎีวัฒน์แก้วอินทร์ซึ่งท่านเองนะครับเป็นจิตอาสานะครับยืนหยัดเพื่อพุทธศาสนานะครับเพื่อให้คงอยู่ตลอดไปของประเทศไทยและทั่วโลกนะครับและสำคัญมากนะฮะเท่าที่ผมได้มาสัมผัสวันนี้เนี่ยผมเห็นว่าวัดเนี่ยนะครับหรือสำนักสงฆ์หลายพื้นที่เนี่ยนะครับที่ที่มาอยู่ในพื้นที่ที่ตอนนี้อาจจะเกิดปัญหาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยท่านมาเพื่อเพื่อปกป้องนะครับผืนป่า
ครับ
นะครับที่มีประโยชน์ต่อชาวบ้านครับท่าน
ครับครับ
อย่างมากเลยแล้วก็อยากเชื่อว่าทุกๆพื้นที่นะฮะยังมีเรื่องของการเดือดร้อนคือความไม่เข้าใจเนี่ยนะครับต้องต้องบอกงี้ว่าสำนักสงฆ์หรือ ทางเจ้าอาวาสหรือต่างๆชาวบ้านเนี่ยนะครับต้องการรักษาต้นไม้นะครับทั้งปกป้องบำรุง
อืม
ครับ
รักษาใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นก็อยากฝากว่าถึงถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้โปรดเห็นใจนะครับกับชาวบ้านหรือหลายๆท่านที่ยังไม่รู้เรื่องกฎหมายก็ให้ไปปรึกษาทางท่านศาสตราจารย์ดุษฎีวัฒน์แก้วอินทร์นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นสะพานบุญให้พี่น้องนะครับแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันของชาวพุทธนะครับให้รักษาพระศาสนาร่วมกัน
ใช่ครับ ครับ
ครับคลิปนี้อยู่ที่สารคามนะครับ
อำเภอพยัคฆ์
อำเภอพยัคฆภูมิ
อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ
ครับสำนักสงฆ์อะไรนะฮะบุญนิมิต
บุญนิมิต
บุญนิมิต
นะครับ
ครับ
ครับ
ตำบลบ้านหนองบัวแก้วใหม่
ครับ
ครับบ้านหนองบัว
ครับ
ใช่ครับ
แก้ว
ต้องขอกราบลาพี่น้องชาวพุทธทั่วโลกด้วยนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดี
คร
สวัสดีคร
ครับ
ับ
สัวัสดีครับสาธุ
บ